จากพรหมลิขิต ลิขิตไว้ ตาม องค์การ ของคุรุเทพ คุรุเทพ ผู้ที่ ได้ดูแล ทั้งสี่โลก มนุษย์โลก บาดาลโลก ยมโลก และเทวโลก ที่ท่านได้ดูแลอยู่ สี่โลกนี้นั้น เป็นลิขิตขององค์การ คุรุเทพ ที่สามารถที่จะ ชี้นำ แนวทาง กราฟชีวิต แต่ละบุคคล ที่ได้อยู่ใน วัฏฏะ การหมุนเวียน การผันแปร การเปลี่ยนไป แต่ละคน แต่ละท่าน ท่านได้ลิขิต นี้นั้นไว้ ขององค์การ คุรุเทพ ที่สร้าง โลกทั้งสี่ นี้นั้นขึ้นมา มีเทวโลก มนุษย์โลก บาดาลโลก ถึงด้วยยมโลก ท่านได้ลิขิต ชี้ชะตา เหล่าหมู่มวลมนุษย์ และเหล่าหมู่สัตว์ทั้งหลาย ที่อยู่ในวัฏฏะ การหมุนเวียน การผันแปร นี้นั้น เหล่านี้นั้น จะขอให้ท่าน ได้เปลี่ยนกราฟชีวิต ของเรานี้นั้น ให้ต้อง ตรงโฉลก โฉลกที่เรา นี้นั้นได้เกิดมา ในปัจจุบันชาตินี้ เพราะเรานี้นั้น ติดขัดหลายหลายอย่าง ติดขัดหลายหลายเรื่อง ถ้าทำสิ่งใด ประสงค์สิ่งใด หรือว่าปรารถนาสิ่งใด สิ่งนั้นสิ่งนั้น สิ่งนี้สิ่งนี้ มักติดมักขัด เสมอเสมอ เพราะว่าเรานี้นั้น เกิดมา ในชาตินี้ ในภพนี้ ไม่ต้อง ตรงโฉลก นี้นั้น สิบสองนักษัตริย์ สิบสองราศี สิบสองราศี แห่งดวงวาสนาของเรา เหล่านี้นั้น ได้เกิดขึ้นมา ไม่ต้อง ตรงโฉลก โง่เฮง นี้นั้น บางคนเกิดมา ต้องโฉลก ตรงโง่เฮง จะทำสิ่งใด ประสงค์สิ่งใด ก็จะได้ บรรเจิด เกิดเป็นมรรค เกิดเป็นผล เกิดเป็นสติ เกิดเป็นปัญญา และเกิดเป็นวาสนา ของเรา นี้นั้น แต่ตัวของเรา ได้เกิดขึ้นมา ไม่ต้อง ตรงโฉลก ตรงโง่เฮง นี้นั้น เราจะขอ ให้ท่านทั้งหลาย ผู้ที่สร้าง โลกนี้นั้นขึ้นมา เป็นโลกทั้งสี่ เทวโลก มนุษย์โลก บาดาลโลก และยมโลก เราจะขอให้ท่าน ได้แก้ไข ได้เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนกราฟชีวิต เปลี่ยนพรหมลิขิตชีวิต เปลี่ยนวาสนาชีวิต ของเรานี้นั้น ให้ต้องตรงโฉลก ที่เราได้เกิด มานี้นั้น ตอนนี้เราจะขอ ให้องค์พระมารดา แม่ท่านทั้งสี่ แม่ท่านธรณี แม่ท่านคงคา แม่ท่านอัคคี แม่ท่านวายโย แม่ท่านทั้งสี่ ช่วยเมตตา เปลี่ยนแปลงกราฟชีวิต เปลี่ยนพรหมลิขิตชีวิต เปลี่ยนวาสนาชีวิต ให้ลูกนี้นั้น นี้นั้นด้วยเถิด ยังถึงด้วยองค์พ่อ พ่อท่านทุกพระองค์ พ่อท่านพระพรหม พ่อท่านพระนารายณ์ พ่อท่านพระศิวะ พ่อท่านวิษณุเทพ นี้นั้น ได้ทรงเมตตา เปลี่ยนแปลงกราฟชีวิต เปลี่ยนพรหมลิขิตชีวิต เปลี่ยนวาสนาชีวิต ให้กับเรานี้นั้น องค์พ่อท่านทั้งสี่ ท่านได้สร้างโลกนี้นั้นขึ้นมา พร้อมกับองค์พระมารดา หรือองค์แม่ท่านสี่พระองค์ นี้นั้น เราจะขอให้ท่าน ได้เปลี่ยนแปลง แนวชีวิต พรหมลิขิตชีวิต ของเรานี้นั้น ให้ต้องตรงโฉลก ตรงโงเ่เฮง นี้นั้น และขอให้ท่าน ได้เปลี่ยนกราฟชีวิต ได้เปลี่ยนโงเ่เฮง ให้ต้องตรงโฉลก แก่ตัวเรานี้นั้น เพราะตัวเรานี้นั้น เกิดขึ้นมา ผิดพลาด ทางโฉลก ผิดพลาด ทางโงเ่เฮง ผิดพลาด ทางฮวงจุ้ย จึงทำให้เรา จะทำสิ่งใด ประสงค์สิ่งใด ก็ติดติดขัดขัด ไม่ค่อยจะพบ ความสำเร็จ ที่เราได้ตั้งใจ เหล่านี้นั้น ทำทุกทีทุกทาง ทำทุกที่ทุกทาง ทำทุกวี่ทุกวัน ก็ไม่ค่อยจะพบ ความรุ่งเรือง ก็ไม่ค่อยจะพบ การเป็นอยู่ที่ดี เพราะว่าเรานี้นั้น ไม่ต้องตรงโฉลก โง่เฮง ไม่ต้องตรงโฉลก ในฮวงจุ้ย เราจึงจะขอให้ท่าน ได้เปลี่ยนแปลง กราฟชีวิต ได้เปลี่ยนแปลง โฉลกชีวิต ได้เปลี่ยนแปลงฮวงจุ้ยชีวิต นี้นั้นเราจะขอให้ท่านได้ทรงเมตตา ช่วยเปลี่ยนแปลงให้กับเรา นี้นั้นเราจะขอ ตั้งบายสี บายสีสิบสองนักกษัตริย์ สิบสองราศีสิบสองนักกษัตริย์ นี้นั้น ตั้งกลางแจ้ง ตั้งกลางแจ้ง ปากกลางแจ้ง วางกลางแจ้ง พร้อมด้วยเทียน เทียนน้อยสีแดง ร้อยแปดเล่ม ร้อยแปดเล่ม เทียนน้อยสีแดง ร้อยแปดเล่ม และธูป ร้อยแปดดอก ตั้งกลางแจ้ง ปากกลางแจ้ง บนผืนพระแม่ธรณี นี้นั้น และยังมี น้ำเปล่า น้ำใสสะอาด อีกสี่แก้ว นี้นั้นด้วยกัน และยังจะต้องมีเงินอีก ยี่สิบบาท เราจะขอใส่ในบายสี บายสี สิบสองนักษัตริย์ เพื่อเป็นการซื้อเป็นการถ่ายถอนดวงชะตาของเราให้กลับคืนมา ให้กลับคืนมาเป็นตัวของเรา เป็นวาสนาของเรา เราจะให้ท่านได้เปิดวาสนาให้กับเรา เราจะขอถ่ายถอนดวงของเราให้เป็นอิสระ เพื่อจะให้ท่านนี้นั้นได้เปลี่ยนแปลงกราฟชีวิตของเรานี้นั้นให้เจริญรุ่งเรือง ให้เจริญก้าวหน้า ให้เจริญด้วยสติ ให้เจริญด้วยปัญญา ให้เจริญด้วยวาสนา ให้เจริญด้วยโงเ่เฮง และให้เจริญด้วยฮวงจุ้ย นี้นั้นเราจะขอเปลี่ยนแปลงกราฟชีวิต จุดธูปร้อยแปด จุดเทียนร้อยแปด บายสี สิบสองนักษัตริย์ น้ำเปล่าสีแก้ว เงินยี่สิบบาท เป็นการถ่ายถอนดวงชะตา วาสนา โง่เฮง นี้นั้นใหม่ ให้พบความรุ่งเรือง ให้พบฮวงจุ้ยที่ดี ให้พบโง่เฮงที่ดี ให้พบโฉลกที่ดี ต้องโฉลก ต้องวาสนา ต้องโชคลาภ ต้องอัญมณี นี้นั้นต้องฮวงจุ้ย นี้นั้นขอให้ท่านได้ทรงเมตตาอนุญาตให้ข้าพเจ้าครูบาปู่รวยได้เปลี่ยนกราฟชีวิต ได้เปลี่ยนวาสนาชีวิต ได้เปลี่ยนพรหมลิขิตชีวิต ให้ต้องตรงโฉลกโง่เฮงขอความรุ่งเรือง จงได้บรรเจิดในวาระนี้ในคาละครั้งนี้นี้นั้นด้วยเถิดพุทธเจ้าค่ะ